ขอบคุณ เอฟ นะครับกับอาชีพเด็ดๆ พร้อมกับไอเดียดีๆ ที่เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับ มาถึงช่วงของเอิร์ธกันบ้างนะครับ ทีเด็ดเมืองไทยน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ แน่นอนเราต้องมีการพัฒนาครับเพื่อที่จะรองรับการแข่งขันที่จะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หลายๆอาชีพต้องมีการปรับตัวครับหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โคนมนั่นเองนะครับวันนี้เราจะเลยมาดูครับว่าเรามีการเตรียมความพร้อมกับโครงการที่น่าสนใจนั่นคือโครงการศูนย์การเรียนรู้และการพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม โดยในรายละเอียดทั้งหมดนะครับเรามารับฟังจากแขกรับเชิญของเรานะครับคุณเชิดชัยพรหมแก้วผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาธุรกิจโคนมของสหกรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถึงวัตถุประสงค์ครับผมที่มาที่ไปทำไมถึงเกิดโครงการนี้ครับ
กลับเรียนงี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาท่านจะครบ หกสิบ ชนษา
ครับ
สมเด็จพระเทพเองท่านทรง ทรงงานเกี่ยวกับโคนมมาเยอะมาก ซึ่งอย่างที่ทราบกันอยู่ดีว่าอาชีพผู้เลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ ห้าสิบ ปีเศษแล้ว
ครับ
และสมเด็จพระเทพก็ต้องสืบปฏิทานเรื่องนี้มาตลอด ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็ได้ริเริ่มที่จะทำโครงการศูนย์การเรียนรู้ให้สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงโคนมได้ใช้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ในการพัฒนาอาชีพขึ้นมานะครับ โดยเราจะจัดตั้งศูนย์นี้ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ครับผมนะครับซึ่งในศูนย์นี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทั้งในแง่ของ โน้ตฮาว คือองค์ความรู้ แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีที่จะเป็นการรองรับ เพื่อทำให้อาชีพนี้อยู่ได้อย่างยั่งยืน
อ่าถูกครับในสองวัตถุประสงค์หลักเลยที่เราจะทำนะครับ วัตถุประสงค์แรกก็คือในด้านวิชาการ ซึ่งจะมีอยู่สามวัตถุประสงค์ย่อย อันที่หนึ่งก็คือเราจะทำเป็นหอนิทรรศการเพื่อให้บุคคลทั่วไปนิสิตนักศึกษาเข้าไปศึกษาความรู้ อันที่สองก็เป็นหอเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเทพที่ท่านได้ทรงแนะนำได้ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับโคนมนะครับทำเฉลิมพระเกียรติไว้ อันที่สามก็จะเป็นหอสำหรับเกียรติประวัติของบุคคลสำคัญในวงการผู้เลี้ยงโคนม
ครับ
ในด้านวิชาการ ส่วนในด้านศูนย์การฝึกอบรมเราจะมีอยู่สี่เรื่องหลักๆเลยนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมศูนย์แรกเราจะสอนเรื่องการบริหารจัดการฟาร์มโคนมทำยังไงให้การผลิตนมให้มีคุณภาพนะครับ ศูนย์ที่สองก็เป็นศูนย์ในการฝึกอบรมเรื่องการศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ทำยังไงน้ำนมดิบที่เรารีดออกมาจากเต้าแล้วจะได้มีคุณภาพดีก่อนเข้าโรงงาน
ครับ
นะครับ อันที่สามเราจะพัฒนาให้สหกรณ์โคนมเนี่ยรู้จักเอาน้ำนมดิบไปแปรรูป ก็แปลว่าจะสอนการทำผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นแทนที่จะเอาน้ำนมดิบไปขายให้กับบริษัทเอกชน อันสุดท้ายตรงนั้นก็จะเป็นจุดโชว์และจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์เรา นะครับเพื่อแพร่หลายให้คนทั่วไปได้รู้จัก
ครับผมก็คือเรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
ถูกต้องครับ
ดูแลอย่างละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ว่าได้วัตถุดิบมายังไงมีขั้นตอนที่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมถึงรู้จักการเพิ่มมูลค่า
ครับ ครับ
แปรรูปแล้วก็ปิดท้ายด้วยการหาตลาดให้ด้วย
ครับ
นะครับผมนะครับและอย่างนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์คาดหวังยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ความคาดหวังของเราคือว่าอยากให้สหกรณ์ขยายธุรกิจออกไปเมื่อธุรกิจสหกรณ์ขยายก็จะได้เอากำไรกำไรที่ได้มาไปพัฒนาตัวเกษตรกรสมาชิกให้มีการเลี้ยงโคนมที่ดีขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นอาชีพก็จะได้ยั่งยืนยิ่งขึ้นครับ
และถ้าในระยะยาวประโยชน์ที่ทางสหกรณ์หรือว่าแบบเหล่าสมาชิกเขาจะได้รับมันจะมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ พูดถึงในด้านระยะยาวผมผมเรียนข้อเท็จจริงให้ท่านผู้ชมทราบนิดนะครับทุกวันนี้เกษตรกรรายย่อยที่มีฟาร์มขนาดเล็กเนี่ยแทบ ต้องเรียกว่าแทบที่จะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันไม่ได้นั้นโครงการนี้เราพยายามจะเพิ่มนวัตกรรมและเทคโนโลยีลงไปเช่นการเลี้ยงทำยังไงว่าแม่โครีดนมหนึ่งตัวต่อวันถึงได้ประมาณสิบกิโลทำไงให้เพิ่มได้สิบห้ากิโล
อ๋อ
ก็แปลว่าโคกินหญ้าเท่าเดิมได้นมเพิ่มขึ้น
ครับ
ศูนย์นี้จะช่วยตรงนี้ครับ ช่วยชี้แนะแนะนำวิธีการเลี้ยงวิธีการจัดอาหารโคให้โคบริโภคยังไงยังไงและให้ได้น้ำดื่มคุณภาพอย่างไร
ครับแล้วโครงการนี้เราจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเมื่อไหร่ยังไงครับ
โครงการนี้กรมสรรพากรโดยท่านอธิบดีสมชายให้สั่งการให้ดำเนินการเลยปีนี้เพราะว่าอยากจะให้เสร็จและจับต้องได้หนึ่งมกราคมปีสองห้าห้าแปด
ครับผม
ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระเทพท่านทรงมีพระชนมายุครบหกสิบชันษา เราทำโครงการนี้เป็นเป็นการเฉลิมพระเกียรติครับหกสิบชันษาสมเด็จพระเทพซึ่งท่านได้สืบสานงานโคนมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาถึงปัจจุบันนอกจากเราจะให้ความรู้ต่างๆแล้วเราก็จะนำโครงการนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายด้วยครับ
ครับผมแล้วก็รวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่าในปีนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นทางการด้วยครับผมนะครับ
พอท่านพูดถึงเรื่องนี้ผมขอเติมนิดเดียว ในสิบประเทศของประชาคมอาเซียนประเทศไทย เป็นหนึ่งในการเลี้ยงโคนมของอาเซียนนะครับเรามีการเลี้ยงโคนมมากที่สุดเรามีเทคโนโลยีในการเลี้ยงต่างๆก้าวหน้ากับอีกเก้าประเทศต้องบอกว่าเราก้าวหน้ามาร่วมสามสิบปี
ครับ
ดังนั้นประเทศไทยจำเป็นต้องรักษาความเป็นหนึ่งไว้ วันนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยไม่ว่าเวียดนามฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดกับที่ไม่แน่เราอาจจะถูกแซงเพราะฉะนั้น
ครับผม
โครงการนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่จะยกระดับพี่น้องผู้เลี้ยงโคนมให้มีความรู้ความสามารถมีสภาพเพิ่มขึ้น
เป็นโครงการที่ดีเลยเขาควรจะมีการเตรียมความพร้อมยังไงก่อนที่จะวันนั้นเริ่มต้นดำเนินการแบบอย่างเป็นทางการในปีห้าแปดไหมครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับกลับเรียนว่าท่านกำลังผลิตนม เป็นสินค้าอาหารโดยเฉพาะสำหรับเด็กทารกจนถึงเด็กโต
ครับ
ท่านกำลัง ผลิตอาหารให้กับลูกหลานของเราบริโภค
ก็คืออนาคตของชาติได้แหละ
ใช่แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากไว้ก็คือการเลี้ยงโคนมที่ให้ได้คุณภาพและมีความปลอดภัย นั่นก็แปลว่าการเลี้ยงดูต่างๆเนี่ยท่านต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพนะครับรีดนมมาถ้าเต้านมอักเสบมีเชื้อโรคก็ก็ไม่ควรรีดมาหรือรีดนมมาอยากจะมีปริมาณเพิ่มแอบเอาน้ำใส่อย่างนี้ไม่ควรทำนั้นเพราะว่าเราต้องการรักษาคุณภาพและเสียชื่อด้วยดังนั้นฝากไว้ว่าการเตรียมความพร้อมสู่
ครับ
เอ ซี ท่านต้องผลิตสินค้าคุณภาพซึ่งเป็นจุดแข็งของเราที่มีคุณภาพอยู่แล้วอย่าทำลายชื่อเสียงตัวเองนะครับ
ครับ
ให้มีคุณภาพโรงงานแปรรูปสหกรณ์ต้องมีอยู่ยี่สิบห้าโรงตอนนี้เองนะครับกำลังจะพัฒนาตัวเองโดยโครงการนี้จะไปช่วยเขามีทางเลือกมากขึ้นก็ช่วยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเมื่อสินค้ามีคุณภาพและขอให้รักษาคุณภาพไว้ทุกครั้งเมื่อผู้บริโภคไปซื้อจะได้สินค้าที่มีรสชาติและมีคุณภาพเท่าเดิม
ครับผมครับก็เรียกว่าเป็นโครงการดีๆนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับส่งกำลังใจให้ทั้งเหล่าผู้เลี้ยงแล้วก็รวมถึงทางกรมส่งเสริมในการคิดโครงการดีๆแบบนี้ด้วยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผม
ได้รับทราบโครงการดีๆไปแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราไปดูทีเด็ดกทมกันครับ